กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่เชิงเขาสูงใหญ่ริมลำธารใส มีบึงกว้างหลังหมู่บ้านที่ชาวบ้านเรียกว่า บึงแก้วประกายมุก สายน้ำในบึงเย็นจัด ใสสะอาดจนมองเห็นฝูงปลาว่ายหยอกล้อกับระลอกคลื่น และภายใต้น้ำลึกนั่นเอง มีนาคีน้อย นามว่าสร้อยฟ้า อาศัยอยู่กับแม่ผู้เป็นนาคีเฒ่า อันเต็มเปี่ยมด้วยปัญญา สร้อยฟ้าเป็นนาคีน้อยที่จิตใจอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของโลกเหนือผิวน้ำในบึงแห่งนี้ มันชอบเงยหัวขึ้นฟังเสียงลมพัดกระซิบกับใบกก ชอบจ้องมองแสงอาทิตย์ระยิบระยับเหนือผิวน้ำ แต่สิ่งที่มันโปรดปรานที่สุดคือเสียงพิณ ทุกคืนเพ็ญเมื่อดาวลอยเต็มท้องฟ้า และพระจันทร์ส่องแสงนวล มักจะมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง มานั่งบนโขดหินริมบึง เขาพาดพิณไม้ไผ่ไว้บนตัก นิ้วเรียวยาวค่อยๆ ดีดสายพิณทีละเส้น เสียงพิณนั้นอ่อนหวานละมุน ราวละอองหมอก สร้อยฟ้าหลับตาฟัง หัวใจเต้นระรัวดั่งต้องมนต์ แม่ของสร้อยฟ้ามักเตือนมันเสมอ ลูกเอ๋ย อย่าได้หลงไหลเสียงพิณนัก โลกของเขาไม่ใช่ที่ของเรา หากเจ้าขึ้นจากบึงแล้ว เคราะห์ภัยจะตามมา แต่สร้อยฟ้ากลับยิ่งใฝ่ฝัน วันแล้ววันเล่าเฝ้าคอยโอกาสที่จะขึ้นไปเหนือผิวน้ำ มันมักจะแอบขึ้นมาชะโงกดูชายหนุ่มคนนั้นทุกครั้ง วันหนึ่งยามรุ่งสาง สร้อยฟ้ามีความกล้าอยู่เต็มอก มันพาตัวเองขึ้นมาจากน้ำลึก ว่ายอย่างเงียบเชียบจนปลายหญ้าไม่ไหวสั่น มันซ่อนอยู่หลังต้นอ้อใหญ่ รอเวลาให้ชายหนุ่มเผลอวางพิณไว้สักครั้ง และวันนี้โอกาสนั้นมาถึงแล้ว เมื่อเงาของชายหนุ่มลับหายไปยังทางเข้าหมู่บ้าน สร้อยฟ้าเลื้อยเข้าใกล้พิณ มันมองเครื่องดนตรีนั้นด้วยแววตาคลอแสงอัศจรรย์ หากข้าได้ลองสัมผัสสักครั้ง คงได้รู้ว่าทำไมเสียงเจ้าถึงไพเราะยิ่งนัก สร้อยฟ้ายื่นหางแตะสายพิณเบาๆ เสียงติง แผ่วเบาดังขึ้น มันสะดุ้งแล้วชักหางกลับ แต่หัวใจกลับเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น คืนถัดมาสร้อยฟ้าแอบมารออีกครั้ง ครานี้มันตัดสินใจจะฟังให้เต็มอิ่ม มันแอบโผล่หัวพ้นน้ำอย่างช้าๆ สายตาจ้องชายหนุ่มผู้กำลังดีดพิณ สายลมพัดพาเสียงเพลงอ่อนโยนราวจะกล่อมให้ดวงดาวหลับไหล เสียงพิณนั้นอบอุ่น ละลายความกลัว จนสร้อยฟ้าลืมทุกคำเตือนของนาคีเฒ่า มันค่อยๆโผล่ขึ้นจากบึง จนเห็นลำตัวสีเงินระยับ ใบหน้าเด็กหนุ่มฉายแววประหลาดใจ แต่แทนที่เขาจะตื่นตกใจ เขากลับยิ้มอ่อนโยน เจ้านาคีน้อย เจ้าก็ชอบเสียงพิณหรือ สร้อยฟ้าไม่ตอบ ได้แต่พยักหน้าเบาๆ ชายหนุ่มหัวเราะแผ่ว หากเจ้าไม่ทำร้ายข้า ข้าก็จะไม่ทำร้ายเจ้า ตั้งแต่นั้นทุกคืนเดือนเพ็ญสร้อยฟ้าจะขึ้นมานั่งใกล้โขดหินฟังพิณจนดาวลับขอบฟ้า บางคืนมันก็เคลิ้มหลับไปข้างๆโขดหิน
จนวันหนึ่ง แม่ของสร้อยฟ้ารู้ความจริง นางมองลูกด้วยดวงตากังวล สร้อยฟ้า ลูกมั่นใจหรือว่าที่นั่นปลอดภัยสำหรับเจ้า สร้อยฟ้าพนมมือบอกเสียงสั่น แม่เจ้าขาข้ารู้ดีว่ามันอาจจะเกิดอันตรายกับตัวของข้า แต่เสียงพิณนั้นมันทำให้หัวใจข้าได้โบยบินไปไกล ข้าไม่อาจห้ามใจตนเองได้ ข้ามีความสุขมากคุณแม่เจ้าขา แม่ถอนหายใจยาว ก่อนมอบดอกบัวเงินดอกหนึ่งให้ ดอกบัวเงินดอกนี้จะคุ้มครองเจ้าในยามที่มีภัยมาเยือน อย่าลืมสัญญากับข้า
ว่าเจ้าจะระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
สร้อยฟ้ารับดอกบัวไว้ รับรู้ได้ถึงความรักความห่วงใยที่นาคีเฒ่ามีให้ คืนเดือนเพ็ญต่อมา ท้องฟ้าโปร่งใสสร้อยฟ้าเลื้อยขึ้นมาฟังเพลงจากเสียงพิณตามเคย ทว่าคืนนั้นไม่เหมือนเดิม บรรยากาศแปลกประหลาด ลมเย็นจนขนลุก และมีเสียงคนมากกว่าปกติ มันเห็นเงาคน แต่งชุดดำล้อมรอบชายหนุ่ม จับมัน ส่งพิณในมือเจ้ามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เด็กหนุ่มพยายามปกป้องพิณ เสียงร้องขอความเมตตาดังก้องไปทั่วบึงสร้อยฟ้าตกใจสุดขีด หัวใจมันร่ำร้อง ต้องช่วยเขา ด้วยความกล้าเกินตัว มันชูดอกบัวเงินขึ้น ฟ้าแลบเปรี้ยง ดอกบัวเรืองแสงสว่างจ้า แสงนั้นพุ่งเข้าหาชายชุดดำ พวกโจรตกใจสุดขีด หวีดร้องแล้ววิ่งหนีหายไปในความมืด ชายหนุ่มมองดอกบัวเงินกับสร้อยฟ้าด้วยความตกตะลึง ตาจ้องมองพิณในมือ และในความเงียบนั้น เขาเอ่ยออกมา
เจ้าช่วยข้า เจ้าคือเพื่อนแท้ของข้า
เขาพูดเสียงสั่น มือประคองพิณแนบอกสร้อยฟ้ายิ้มก่อนจะเลื้อยกลับสู่บึง น้ำใสเย็นโอบกอดมันอย่างอ่อนโยน นับแต่นั้นเสียงพิณไม่เคยดังขึ้นอีกที่ริมบึง แต่ทุกคืนเดือนเพ็ญสายลมยังคงพาเสียงเพลงแผ่วเบามาจากที่ไกลโพ้น เหมือนชายหนุ่มเล่นเพลงพิณฝากลมมาถึงนาคีน้อย สร้อยฟ้าเฝ้าฟังเสียงนั้นด้วยหัวใจอิ่มเอม แม้มันรู้ว่าชีวิตของมนุษย์และนาคีไม่มีวันอยู่เคียงข้างกันได้ แต่มิตรภาพที่แท้จริงจะยังคงอยู่ เมื่อใดที่ลมเย็นพัดมา และเสียงพิณลอยแว่วสร้อยฟ้าจะยิ้ม ดวงตาเปล่งประกาย มันรู้แล้วว่านั่นคือเสียงขอบคุณจากชายหนุ่ม เสียงพิณทำให้นาคีน้อยมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ ความเมตตา และได้รู้คุณค่าในตนเองมากยิ่งขึ้น